ครับก็สวัสดีครับ ก่อนที่จะดำนาเราต้องมาดู ข้าวนาข้าวเหนียวที่ทำเอาไว้ก่อนครับน้ำกำลังมาเยอะเลยครับดูน้ำเต็มทุ่งนากันเลยครับ ดูครับ แล้วก็ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับว่าจะต้องเพิ่มแรงไหลหรือเปล่าเพราะว่าน้ำข้างบนมันเยอะดูครับดูน้ำที่มาครับ มาแรงมากครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เพิ่มการ ที่ระบายน้ำเพิ่มนะครับเนี่ยเพราะว่า น้ำมันจะขึ้นสูงเกินแล้วหอยเชอรี่มันจะถึงยอดข้าวนะครับนี่ครับ ดูครับ ว่าถึงจริงไหมครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับถึงยอดข้าวนะครับเขาจะเก็บกินยอดข้าวของเราครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ถ้าน้ำมันขึ้นเยอะมันก็จะขึ้นกินยอดข้าวของเรานะครับ เราก็ต้อง พยายามแก้ปัญหาด้วยการที่ไม่ให้เขา ขึ้นกินยอดข้าวนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แค่เล็กน้อยเองนะครับ ก็ได้เยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาขุด เพื่อเพิ่ม การไหล ของน้ำให้กับ เพื่อจะได้ดูแลเพื่อจะได้ ทันท่วงทีกับการบริหารน้ำ ในทุ่งนาของเรานะครับ โอ้ขากล้อง ไปครับ ไปดูกันครับ นะครับ เราไม่ได้เอาเสียมเอา อุปกรณ์มาก็ต้องใช้มือแล้วครับ ในการต่อสู้ <laughs> ครับ นะ ถือว่าไหลแรงกว่าเดิมอยู่ แต่ปล่อยทีละเยอะไม่ได้ครับเพราะว่า ตรงนั้นเป็น อ่าหน้าข้าวนะครับ อ่า ปกติที่ตรงนี้ก็จะทำเป็น อ่าที่ดักปลานะครับ เอาผ้า เขียวมาใส่แล้วก็ ดักปลาเวลาปลาลงครับ แต่ช่วงนี้คือ เขาเรียกว่า น้ำใหม่ปลาใหม่ ซึ่งปลากำลังจะวิ่งขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นมาจากฝั่งนู้นนะครับ วิ่งสวนทางขึ้นมาข้างบนนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าปลาขึ้นนะครับ อ่า อ่าช่วงนี้ก็จะให้เขาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเอาอ่า ผ้าเขียวมาใส่ทำเป็นที่ปลาลงนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาโน้นค่อยมาดูอีกทีว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เขาเรียกว่าน้ำใหม่ อ่าก็จะยังเป็นธรรมชาติของเขาปล่อยให้เขาไหลตามปกติไปนะครับ ฮะ สบายวันละเล็กวันละน้อยครับก็จะมาขุด อ่าเพื่อเพิ่ม การระบายน้ำจากข้างบนครับ เพราะว่า น้ำมาแรงครับ อ่าไหลมาจากหมู่บ้านครับข้างบนครับจะเป็นหมู่บ้าน อ่าเป็นพื้นที่ที่ อ่ามีหลังคาใช่ไหม อ่ามันตกใส่หลังคานี่น้ำมันจะเยอะจะตก อ่าไหลมาแรงกว่าเยอะกว่านะครับ เขาเรียกว่าน้ำมาจากหมู่บ้านครับ ไม่ใช่น้ำในตามทุ่งนานะครับ อ่าเขตเขตที่มันอยู่หมู่บ้าน อ่าเราใกล้หมู่บ้านก็ต้องรับน้ำก่อนครับ ส่วนข้างล่างก็ จะรอน้ำไหลลงไปนะครับ อ่าเขาเรียกเป็น เรียกว่าเป็นวิถีชีวิต ของทุ่งนาแต่ละทุ่งนาที่จะต้อนรับ กับน้ำจะมาแบบไหน จะมาอย่างไรนะครับ วานไปครับ ในช่วงจังหวะของมันครับ ว่าน้ำจะมาแรงมาค่อย มาเยอะขนาดไหนครับ ก็ค่อยค่อยพิจารณากันไป ในแต่ละช่วงแต่ละจังหวะของมันนะครับ กับการน้ำไหลครับ ก่อนที่จะไปดำนาก็มาดูน้ำไหลกันก่อนนะครับไปครับไปดำนากันครับ มาครับ ลงมือดำนาครับ เดี๋ยวไปเอากล้าก่อนนะ ดำก็ต้องดำทีละต้นครับ ประหยัดต้นกล้านะครับ กลัวมันจะไม่พอนะครับ ต้อง <coughs> ประหยัดต้นกล้าไว้ครับ มันจะแข็งยังไงก็ต้องขย่มลงให้ได้นะครับ นั่นถ้าขย่มไม่ลงเห็นไหมครับ มันก็จะลอยขึ้นมาให้เราเห็นครับ ตรงไหนมันเหน็บง่าย มันก็จะง่ายหน่อยครับ ไหนมันเหน็บยากก็ ต้องใช้นิ้วชี้ ควักครับ มันก็ต้องสู้ต้องสู้ ไปครับหมดไปหนึ่งมัดครับ จะไปเรื่อยๆครับ เขาไม่รู้ว่า จะนานแค่ไหนนะครับแต่ว่า ก็ เดี๋ยวโทรศัพท์จะร้อนก็เลย ต้อง อให้ดูแค่มัดเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้มีแดดนะครับวันนี้มีแดด ไม่ใช่ มืดครึมมืดครึมเหมือนกันครับแต่ว่า แดดถ้าออกอย่างนี้มันจะร้อนมากๆครับ ร้อนอบอ้าวครับ สงสารโทรศัพท์ ดูสิครับ นี่ครับคนที่เป็นโรคมันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะเหนื่อยหอบๆอย่างนี้ครับไปครับ เดี๋ยวไปดูตอนจบอีกทีนะครับผมไปครับผม ดูครับดู ดูความแปลกประหลาดครับ เห็นขาวๆไหมครับ นั่นแหละครับ เรียกว่าฝนวิ่งตามถนนทางลาดยางครับ ดูครับ ไม่ลงทุ่งนามานะครับนั่นนะ ดูขาวๆนะครับ นั่นนะ วิ่งจะเข้า หมู่บ้านตรงนี้ครับเนี่ย <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าวนถนนสายฝนวิ่งตามทางลาดยางนะครับ เห็นกันไหมครับเห็นไหม โอ้กล้องก็ซูมไม่ได้เราก็อยู่ไกลด้วย เรียกว่า ฝนวิ่งตามทางลาดยางนะครับนะ <laughs> ก็เห็นนะครับโน่นตกมาตั้งแต่โน่นครับ โน่น ครับ เลย ข้าวเหนียว ที่ผมพาไปดูตอนเก็บเห็ดนะครับ วิ่งตามถนนลาดยางมาอย่างนี้เลยครับ ครับ นี่ครับขาวๆเห็นไหมเอา <laughs> ตรงผมก็ พอมีเป็นเม็ดสองเม็ดนะครับ แต่ว่า เขาวิ่งตามทางลาดยางไปแล้ว ดูข้างบนครับเป็นยังไงบ้าง ก้อนเมฆมีไหมครับ ดูครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยเรียกว่าฝนวิ่งตามทางลาดยาง <laughs> เออความแปลกประหลาดนะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับดูดูจะซูมให้ดู อ่ะจะหมดแล้ว หมดก้อนเมฆก็หมด วิ่งขึ้นไปตามทางลาดยางไปโน่นแล้วครับ ครับ อ่ะยังขาวๆอยู่ตรงนี้ก็ยังขาวๆอยู่นะครับ ตรงทางลาดยาง <laughs> สงสัยฝนคงจะกลัว เจ็บเท้าครับวิ่งตามทางลาดยางคงจะดีกว่าเนาะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยครับ การที่ได้เห็นฝนวิ่งตามทางลาดยางนะครับ <laughs> ถ้ามาอยู่ทุ่งนาจะไม่เห็นนะครับแบบนี้นะครับ <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกว่าอ่าธรรมชาติของเม็ดฝนเนาะอ่าวานไปครับ <laughs> อยู่ไกลนะร้อยเมตรนั่นกับถนนครับ ไปแล้วนะฟังเสียงถ้าได้ยินเสียงฝนตกก็คงจะจะรู้ว่าวิ่งไปทางไหนนะครับ ทุ่งนาก็จะมีประมาณนี้ครับ ลงมาทุ่งนาครับ ไม่ค่อยตกเยอะนะครับ เขาจะตกไปทางทางลาดยางไปนะครับ <laughs> เออเห็นไหมครับ อ่าข้างบนดูก้อนเมฆครับ อ่า นี่แหละครับธรรมชาติเนาะผ่านไปครับ ตรงนี้ก็มีพอปะปลายนะครับ ไปครับเดี๋ยวเผื่อเขาลงมาแรงจะยุ่งยาก <laughs> ไปว่าเขาว่าอ่าตกมาตามทางลาดยางเดี๋ยวเขามาทางนี้อ่านี่ครับก้อนนี้ครับ ก้อนข้างบนนี้ครับ น่าจะมาเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ จังหวะตามก้อนไข่ก้อนมันเนาะ ครับ ดูบนฟ้าครับ นะ จะเป็นก้อนไข่ก้อนมันอยู่นะครับ นะธรรมชาติผ่านไปครับไปครับ ก็เสร็จไปอีกงานนะครับวันนี้นะครับ ที่เหลือก็คืองานนี้นะครับ <laughs> เออจะไม่ไหวแล้วครับ สิบแปดนาฬิกา ก็ยังเหลืออีกยี่สิบมัดนะครับเนี่ย <laughs> อ่านี่ครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ยี่สิบมัดนะครับห้าสิบมัดก็ดำไปแล้วสามสิบแล้วกัน <laughs> เออนะครับ ต้องพยายามต้องสู้กันนะครับผ่านไปครับ เหลืองานนี้ครับพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็อ่าอ่า หาอยู่หากินได้ด้วยนะครับนี่แน่นะครับ มีหน่อไม้ไปแกงครับอย่างนี้เขาเรียกหน่อนางดินนะครับเนี่ยขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ เราไปเห็นมันขึ้นนะครับหน่อนางดินนะครับขาวๆจนสุดปลายแบบนี้เขาเรียกหน่อนางดินหวานๆนี่ก็น่าจะใช่อยู่ครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับกับการหาอยู่หากินนะครับกอไผ่อยู่ตรงนั้นครับนะครับ วันนี้ก็ได้ทั้งงานแล้วก็ได้ของกินกลับบ้านไปครับขอบคุณมากๆครับ